สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆ ทางยูทูบทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้ยายบัวก็ขอทำงานละจ้า ทำงานเริ่มแล้วเนาะจ้า เริ่มจะสร้างอิหยังเพิ่นว่า ออกมาทักทายเพื่อนๆ เนาะจ้า ออกมาทักทายเพื่อนๆ ทางยูทูบ เพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกคนเนาะจ้า ผู้ใดที่กำลังท้อนะจ้า ผู้ใดที่กำลังท้อหรือว่ากำลังหมดกำลังใจเนาะจ้า กับการทำงานทำคลิปเนาะจ้า ก็อย่าท้อเด้อจ้า ยายบัวออกมาเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเด้อจ้า เฮาก็เฮ็ดมาแต่ใดพัดใดเนาะจ้า <coughs> ฝนก็ตกแม่จ้า ฝนตกฟ้าฮ้อง พี่น้องได้ยินบ่ ก็มีหลายๆ ท่านหลายๆ คนเนาะจ้า บ่นว่าเหรียญก็บ่วิ่ง เหรียญก็บ่แล่น เฮ็ดมาโดนแล้ว บ่มีหยังเกิดขึ้นจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องไปคิดตรงนั้นเนาะจ้า เฮาทำไปแบบสบายสบายใจเฮาจั่งซี้แหม เฮาบ่ต้องไปกังวลเรื่องเหรียญเนาะจ้า เดี๋ยวถึงเวลาเฮาได้เพิ่นก็สิให้เฮาเองเนาะ ยายบัวให้กำลังใจทุกคนเด้อจ้า ยายบัวนี่ก็ผู้หนึ่งก็เล่นคือกัน แต่ว่ายายบัวสิบ่ เพราะว่ายายบัวก็บ่ได้ไปว่าเหรียญขึ้นบ่ บ่ขึ้นบ่จั่งซี้ ยายบัวมีหน้าที่ทำคลิป หน้าที่ลงคลิป ยายบัวก็ทำไปเนาะจ้า ยายบัวหน้าที่เป็นพนักงานก็คือทำหน้าที่ของเฮาตรงนี้ให้ดีที่สุดเนาะจ้า เพราะว่าบ่ว่าเฮ็ดหยังเฮาก็แบบนี้ล่ะจ้า ก็ครั้งแรกเราก็ต้องวัดใจเฮาก่อนว่าเฮาสิอันนี้บ่เนาะจ้า ยายบัวก็เลยว่า อย่าท้อ ท้อได้แต่ก็ถอยบ่ได้ แต่ยายบัวนี่บ่ได้ใช้คำว่าท้อเด้จ้า ยายบัวนี่บ่ท้อ ยายบัวสู้ตลอด แบบสู้แบบมีกำลังใจ ให้กำลังใจตัวเองประมาณนี้แหมจ้า คนเฮาร้อยพันคนให้กำลังใจ เฮาก็ได้พยุงใจขึ้นเนาะจ้า ก็ดีใจสุดๆ ที่มีเพื่อนให้กำลังใจ แต่สิ่งแน่ๆ สำคัญที่สุดคือเฮาต้องให้กำลังใจเฮาเอง ให้ตัวเฮาเองเนาะจ้า ให้กำลังใจตัวเฮาเอง นั่นล่ะคือสิ่งสำคัญที่สุด ผู้อื่นให้เฮาได้ เฮาก็มีกำลังใจแวบหนึ่งเนาะจ้า มีกำลังใจฮึดสู้ ถ้าเฮาบ่ให้กำลังใจตัวเอง ถ้าเฮาให้กำลังใจตัวเอง เฮาสิมีกำลังใจเบิกบานร่าเริงสนุกกับการทำคลิปทำงานเนาะจ้า บ่ว่าเฮ็ดงานอิหยัง เฮาก็ต้องมีกำลังใจ ต้องให้กำลังใจตัวเอง แม่นผู้อื่นให้กำลังใจเฮาก็บ่สู้เฮาให้กำลังใจตัวเฮาเองเนาะจ้า แล้วเฮาให้กำลังใจตัวเฮาเองแล้ว เพื่อนๆ ให้กำลังใจเฮามา เฮายิ่งมีกำลังใจหลายหลายกว่านั้นอีกเนาะจ้า ยิ่งมีกำลังสูงสุด บัดนี้เราก็ส่งกำลังใจไปคนอื่นได้จ้า ก่อนเฮาสิให้กำลังใจคนอื่น เฮาก็ต้องให้ตัวเฮาเองก่อนเนาะจ้า แล้วก็ขอบคุณตัวเฮาเองพร้อมจ้า ขอบคุณตัวเองเยอะๆ เด้อจ้า พี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็ว่าส่ำนี้ล่ะจ้า ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนให้กำลังใจตัวเอง ขอบคุณตัวเอง และขอบคุณทุกสรรพสิ่งเด้อจ้า จ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขและก็โชคดีจ้า